กลับมาติดตามชมกันต่อช่วงข่าววันเสาร์นะครับก็คดีที่นนทบุรีนะครับเดี๋ยวตามกันต่อเลยนะครับ เหตุการณ์ที่มีภาพวงจรปิดชุดหนึ่งเนี่ยของคุณผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งเธออยู่บ้านกับลูกสาวนะครับแล้วก็มีลูกชายอีกคน ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ เป็นภาพเมื่อวันที่สิบสามกันยายนช่วงเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับมันมีกลุ่มวัยรุ่นห้าคนด้วยกันบุกมาอาละวาดนะครับทำลายข้าวของหน้าบ้านเธอแล้วก็พยายามจะบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายลูกสาววัยสิบแปดของเธอกับเพื่อนรุ่นน้องซึ่งอยู่ภายในบ้านเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดฮะ นี่ผู้เสียหายต้องเดินออกมาหน้าบ้านว่ามึงมาทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง ห้าคนนะครับแก๊งโจนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันตั้งแต่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาคือเบื้องต้นดูทรงก็รู้แล้วฮะว่ายังเป็นเยาวชนแน่นอนครับกลุ่มนี้แล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าคุณวาสนาอายุสี่สิบสองปีเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแจ้งความไว้สภ.บางบัวทองแต่คดีมันไม่คืบเหตุการณ์ย้ำอีกทีนะฮะตั้งแต่สิบสามวันนี้ยี่สิบสี่พอคดีไม่คืบปุ๊บเลยไปร้องสื่อนะฮะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นถามว่า ต้นเรื่องอ่ะเกิดมาจากอะไรทำไมไอ้ห้าคนนี้มันถึงบุกมาที่บ้านเธอให้ข้อมูลนะอย่างนี้นะฮะเธอบอกว่าจุดเริ่มต้นเรื่องมาจากลูกสาววัยสิบแปดของเธอกับเพื่อนรุ่นน้องอายุสิบสี่ทีเนี้ยเขาบอกว่าลูกสาวกับเพื่อนรุ่นน้องเพื่อนรุ่นน้องเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอยู่ดีๆเนี่ยไปถูกไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม แล้วจะทำร้ายร่างกาย รุ่นน้องก็เลยมาฟ้องลูกสาวของเธอซึ่งอายุสิบแปดปีนะฮะลูกสาวเนี่ย เลยโทรกลับไปหาไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เธอไปหาเบอร์จากทาง เฟซบุ๊ก นะฮะโทรไปหาเพื่อจะไปถามว่า มึงมาขับรถเนี่ยไล่บี้รุ่นน้องของกูทำไมไปทำเขาทำไมว่าอย่างนั้นเถอะ สุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือกลุ่มนี้นะฮะไม่พอใจที่ลูกสาวบ้านนี้ของคุณวาสนาเนี่ย ไปพูดจาไม่ดีใส่ก็เลยยกพวกนี่จะมาเอาเรื่องถึงบ้านนะฮะอันนี้ในมุมของคุณวาสนานะครับที่เธอให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนมา เอาละฮะ ล่าสุดเลยดีกว่าล่าสุดหลังจากเป็นข่าวเป็นคราวไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุห้าคนด้วยกันนะครับวันนี้ล่าสุดเดินทางมามอบตัวกับทางตำรวจสภ.บางบัวทองเป็นที่เรียบร้อยนี่มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับหนึ่งในผู้ก่อเหตุมาพร้อมกับผู้ปกครองนะครับเนื่องจากว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่ ตัวของผู้ก่อเหตุนายนี้ผมเรียกว่านายเทนละกันนายเทนเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะฮะนี่คนนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ คือตอนนี้ข้อมูลไม่ตรงกันแล้ว เขาบอกลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยที่อายุสิบแปด อยู่ดีๆโทรมาหาผมมาถามว่าผมเนี่ยพวกผมเนี่ยได้ไปขี่รถไล่ไล่รุ่นน้องเขาไหม ผมก็เลยพูดเล่นๆใส่ไปว่าบอกเออใช่ผมเนี่ยเป็นคนขี่รถไล่รุ่นน้องคุณเอง จากนั้นลูกสาวเจ้าของบ้านก็ถามกลับมาบอกว่าเฮ้ยแล้วมาทำแบบนี้กับรุ่นน้องของเขาทำไม จากนั้นรุ่นน้องอายุสิบสี่เนี่ยที่อยู่กับทั้งเด็กสิบแปดลูกสาวของคุณวาสนา พูดสวนแทรกเข้ามาในโทรศัพท์บอกว่ามึงเก่งกับเด็กเหรอไอ้จุดจุดจุด เทนบอกว่าผมได้ยินไอ้เสียงแทรกนี่แหละมันทำให้ผมของขึ้น สุดท้ายเลยบอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องคุยกันแล้วเดี๋ยวกูบุกไปที่บ้านเลยก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามภาพวงจรปิดตอนต้นที่คุณผู้ชมได้ชมกันนี่ไม่จบนะฮะเคลียร์กันก็ไม่จบ ลองไปฟังนายเทนผู้ต้องหาหน่อยแล้วกันนะฮะเขาเล่าให้ฟังว่าอีกมุมหนึ่งของเขาเนี่ยเขาบอกก็ไม่รู้จักเช่นเดียวกันทั้งสองฝ่ายแต่โทรมาหาผมแบบนี้แล้วด่าแทรกเข้ามาในสายผมก็เลือดร้อนเหมือนกัน
ได้ไปไล่รุ่นน้องเขาไหมผมบอกว่าผมไม่ผมไป
อือฮึ
ผมไล่ผมพูดอย่างนี้นะคือผมแย่แย่มันเล่น
อืม
มันก็บอกว่าเอาแล้วเองมาไล่ไล่รุ่นน้องข้าทำไม แล้วรุ่นน้องมันก็ด่าผมผมก็เลยถามว่าใครเป็นด่าคนด่าผม
อืม
รุ่นน้องบอกว่าเก่งแต่กับเด็กเหรออะไรประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็เลยฉุนไปใครเขาก็โมโหครับคือไม่รู้จักกันเลยแล้วทีนี้โทรมาไม่หยุดเลยพวกผมทำงานอยู่ก็โทรโทรนั่นโทรเล้าให้ผมไปบางใหญ่บางนัดไปบ้างคือมันมันเล้าให้ผมแบบปั่นประสาทเขาบอกว่าผมไปไล่ฟันเขาอะลูกสาวอะ
อ่าฮะ
ทั้งนั้นที่ผมไม่ได้ฟันเลย คือผมฟันรถแต่ผมยอมรับผมพังบ้านผมยอมรับผมเข้าพังบ้านปุ๊บผมก็ไปฟันรถฟันรถเสร็จไอ้โมก็เดินออกมามันก็ด่าผมผมก็เดินเดินถอยออกมาขึ้นรถแล้วผมก็ไป
อือฮึ อือฮึ
ผมก็แค่นั้นนะครับคือผมไม่เข้าใจทำไมต้องให้ข่าวเขามั่ว
นี่ ไอประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งคือตอนท้ายที่เจ้าเทนเนี่ยพูดนะฮะบอกว่าไอตอนที่ไปให้ข่าวเนี่ยบอกว่ากลุ่มพวกผมเนี่ยนอกจากบุกไปที่บ้านแล้วยังไปเอามีดไล่ฟันลูกสาวเขาไม่ได้ฟันนะฮะฟันแค่รถแค่ทำลายข้าวของแต่ยังไม่ถึงตัวคนแอบให้ข่าวมั่วนะครับอ่ะแต่เบื้องต้นพฤติการที่มันเกิดขึ้นในวงจรปิดอ่ะเดี๋ยวเพลย์ให้ดูอีกทีหนึ่งคือไอพฤติการทั้งหมดที่เกิดขึ้นอันนี้เทนต้องฟังนะไอสิ่งที่ทำไปยังไงมันก็มีความผิด นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ยกพวกมาเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะนะครับหลังจากสอบปากคำเทนเนี่ยเนี่ยตอนนี้สอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมเสร็จปุ๊บต้องนำตัวเทนไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าอีกสี่คนที่เหลือในกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนแต่น้องๆแต่ละคนเนี่ยยังเป็นเยาวชนหมดเลยนะครับกฎหมายอาจจะเล่นงานน้องไม่ได้ถึงที่สุดแต่เทนต้องรู้นะฮะว่าผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนเพราะพฤติกรรมเด็กๆทำแบบนี้กันนะฮะอ่ะไม่น่ารักเลยนนทบุรีนะฮะแต่ว่าคดีก็ค่อนข้างจะเคลียร์กันเลยทีเดียว